มาที่เรื่องดีๆของเด็กๆที่ยากไร้กันบ้างนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีทางแวดวงทางการศึกษาที่เชียงใหม่ค่ะเขาระดมทุนเพื่อที่จะสร้างบ้านให้กับเด็กยากไร้ เพื่อที่จะพัฒนาให้เด็กพวกนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เด็กชายปัญญารุ่งสว่างหรือว่าน้องแบงค์นะคะ นักเรียนชั้นป.2 โรงเรียนวัดสิงห์คำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1ค่ะ น้องเป็นนักเรียนที่ยากไร้ขาดแคลนโอกาส ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานเขตค่ะ เขาก็เลยระดมทุนกันจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และก็มีผู้มีจิตศรัทธาด้วยรวมๆแล้วเนี่ยได้กว่า 300,000 บาทเลยนะคะ มาสร้างบ้านใหม่ให้กับน้องแบงค์แทนบ้านไม้หลังเก่าที่ตอนนี้ผุพังแล้วไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยค่ะ บ้านหลังใหม่ใช้เวลาสร้างเพียงแค่เดือนเศษเท่านั้นนะคะ น้องเข้าอยู่เมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ปัจจุบันน้องแบงค์นะคะอยู่กับคุณพ่อแล้วก็ขออภัยค่ะอยู่กับคุณปู่แล้วก็คุณย่า มีพี่สาวพี่ชายที่กำลังอยู่ในวัยเรียนด้วย ส่วนพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่น้องยังเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อน้องมานานแล้ว คุณปู่มีอาชีพขับรถตุ๊กๆหาเงินส่งเสียเลี้ยงดูหลานเพียงลำพัง ครอบครัวก็มีฐานะที่ยากจนนะคะ แล้วก็ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วย น้องแบงค์ไม่ต้องบอกเลยดีใจมากๆนะคะ ได้อยู่บ้านหลังใหม่แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสร้างบ้านที่ปลอดภัยทำให้น้องนั้นมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต แล้วก็จะเป็นคนดีตอบแทนสังคมค่ะ
ผมดีใจมากที่ได้บ้านหลังนี้ให้ผู้ปกครอง ให้ปู่ย่าตายายพี่ของผมทั้งสองคนได้พักอยู่อาศัย บ้านเก่าอยู่ไม่สบาย ส่วนบ้านใหม่นี่ก็อยู่สบายครับ โตมาผมอยากเป็นทหารเพื่อช่วย เหลือประเทศ
ส่วนคุณย่าของน้องแบงค์คุณจันทาก็บอกว่าดีใจครับที่โรงเรียนของหลานเนี่ยช่วยสร้างบ้านให้ที่ผ่านมาไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้แต่ยืนยันว่าคุณย่าจะเลี้ยงหลานให้ได้ดีที่สุดครับ
เช้ากินค่ำยายเขาเลี้ยงหลานมา3 คนเนาะ ก็ดีใจที่ว่าโรงเรียนเปิ้นมีทุนมีหยัง สร้างบ้านให้หลานก็ดีใจ
นายธนสิทธิ์วสินพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังสิงห์คำบอกนะคะว่าน้องแบงค์เนี่ยเป็นเด็กตั้งใจเรียนมีสมาธิแต่ว่ายังขาดอีกหลายๆอย่างเลยนะคะโรงเรียนก็จะช่วยเหลือประคับประคองตามศักยภาพค่ะส่วนใครที่อยากจะช่วยเหลือน้องแบงค์ก็สามารถติดต่อผ่านทางโรงเรียนหรือว่าทางคุณย่าของน้องแบงค์ได้นะคะที่หมายเลข 0856266029 มีกำลังก็ช่วยสนับสนุนน้องน้องมีความคิดที่ดีบ้างเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ